เพื่อนวันนี้เรามาเที่ยวกันอีกแล้ว เรามาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เย่เย่เย่ นี่เราได้บัตรมาแล้ว วันนี้นะ เราใช้สิทธิ์ของ พนักงานมหาวิทยาลัย เราเลยได้เข้าในราคา เจ็ดสิบ บาท ซึ่งปกติแล้วผู้ใหญ่จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเด็ก สามสิบ บาท และ ค่าขับรถเข้ามาอีก แปดสิบ บาท เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลย อากาศ ฝนตกพรำๆอีกแล้ว วันนี้เรามากัน เดี๋ยวเราเดินไปชมกันโซนแรกของวันนี้ นี่เรามาโซนแรกเป็นโซนออสเตรเลีย เข้าไปดูกัน
โอ้ยจะเดินตัดหน้าให้
ว่ามีอะไรบ้างนะ ท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียววันนี้
ฝนมาโดนฝนไม่สบาย
สุดยอดเลย ไป เราเข้าไปดูกัน มีออสเตรเลียโซน จะมี crocodile kangaroo walrus emu and koala ไปดูกันนะครับ ท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียว เราเจอตัวแรกแล้วเนี่ยเต่าเนี่ย
เต่า
เต่าบุ๋มบุ๋มอ่ะ
เต่า
ไป แล้วตรงนั้นมีนกลูก เอ่อ นกเลสอะไรเนี่ย ไฮ นี่ไง สีสวยสวย ว้าวนก
ต้องมาหาหมาม้าไง อ๋อ มันเห็นหมาม้ามันก็เดินเข้ามาเลย
เปียกฝนหน่อยนะลูก
นี่ไง
กู ไปเราไปดูจระเข้กัน จะเห็นไหมล่ะตรงเนี้ย เราต้องไปดูด้านนู้นลูกปะ ดูจิงโจ้ก่อน เห็นจิงโจ้นั่นไง เห็นจิงโจ้น้อยไหม
ดูสิจิงโจ้แดง
เต็มเลย
นั่นน่ะ
คือจิงโจ้แดง แคนการู ส่วนจระเข้น้ำเค็มนอนอยู่นี่ไงตัวเบลเลอร์เลย โคอาล่า
โคล่าอยู่นี่
นี่ไง น่ารักจังเลย จุกกูจุกกู
ตา
ฮัลโหล
ไอ้หนอ
อ่า
ไอ้ป่า
อากาศดีอ่ะ
สู
สามตัว
อืม น้ำพิมชอบสุดๆเลย เดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อเลย รถติดบนหุบเขา ก็จะเป็น สองข้างทาง สวนสัตว์เปิดเขาเขียวธรรมชาติมากๆเลย เรามาถึงโซน สวนสัตว์แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสัตว์กัน ตรงนี้มีลานจอดรถ เยอะเลยทับทิมก็พร้อมมากค่ะ นี่เรามาแล้วถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทับทิมกลางร่มเลยค่ะ ถ่ายรูปไหมคะลูก อ่า เราเข้าไปข้างในกันนะตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไหนเออ โดยสารนะครับชมภายในสวนสัตว์เปิดผู้ใหญ่ราคาสามสิบห้าเด็กยี่สิบห้านะครับผู้ใหญ่ฟรี ตรงนี้เป็นละมั่ง เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ ตอนนี้เรารีบมากเลยเราจะมาดูนกเพนกวิน คราวที่แล้วเราดูไม่ทันรอบนี้ต้องดูให้ทัน พาเลทเพนกวินไปแล้ว ตรงนี้ก็ได้นี่ ไป เออตรงไหนก็ได้เดินเข้าไปเร็ว ขึ้นแล้วเราไปดูคาปิบาร่ากัน คือตัวอะไรนะ นี่ไงตัวเบลเลอร์เลย ว้าวนี่ไงตัวใหญ่มาก
เห็นลูกไง ไปไม่มานี่นะ
กินมันเป็นเวลาอาหารพอดีเลย ทีม ตรงนี้เป็นเต่าหัวแดงๆ เต่าซูคาต้า เต่าเต่าเต่า ก็มีเต่าหลายอย่างเลยเออไปตะไคร่น้ำเต็มเลย <laughs> อันนี้เต่าแม่น้ำมาเลเซีย เต่าแก้มแดง โอ้ยมันหลบอยู่ลูก
ทำไมมัน ปิด
นี่เต่าดำ นอนอยู่ตรงนู้น ส่วนตรงนี้ก็เต่ายักษ์นั่นเอง ดูตรงนี้สิเต่าอะไรไม่รู้เยอะเป็นฝูงเลย
เต่า
เยอะจนน่ากลัวเลย
นอนพ่อป่าเต่ามันนอนเหรอ
เออมันนอนอยู่ทับทิมบอก ดูสิ โชว์หัว
โชว์หัวก็เต็มเลย
<laughs> อืมตรงนี้ตัวเบลเลอร์เลยทับทิมบอก ว้าย
ตัวนั้นมันกินข้าวตัวใหญ่กับเริ่มเทิม
อืม เดี๋ยวตามทับทิมไปกันต่อนะ เราจะไปหาใครแล้วลูกแม่มะลิใช่ไหม แม่มะลิที่มาจาก เอ่อเขาดินที่ทับทิมไปดูตอนเด็กๆย้ายมาอยู่ Khao Kheow ไปตามไปดูกัน นี่เองเป็นบ้านของแม่มะลิ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่เป็นไรเราลงไปดูได้ ไปทับทิมนำเพื่อนไปแล้วนะ มาดินแดนของฮิปโปโป แต่มาอยู่ที่นี่ดีกว่าเยอะเลยนะ อยู่เขาดินก็อยู่แต่ในบ่อน่ะ ว้าวนี่ลูกๆของแม่มะลิโอ้ย ตัวอะไรตัวอะไรนี่ ฮิปโปโป กินข้าวอยู่
ใหญ่ตัว
โปสิกินอร่อยเลย
ตัวเนี้ยตัวใหญ่มาก
ไปดูว่ายน้ำใหญ่เลย ทับทิมชอบมากเลยค่ะ ใจ ว่ายน้ำ ตรงนี้เป็นน้องหมูตุ๋นตัวเล็กๆเมื่อมเลย
พ่อผ่ามาดูตรงนี้
นี่น้องหมูหวาน ตัวลูกมันตลกดีอ่ะ
พ่อผ่ามาดูหน้ามัน
ดูสิดูหน้ามันสิเรามาถึงโซนสัตว์แอฟริกากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูยีราฟกับทับทิมกัน ไปเรามาถึงโซนแอฟริกาจริงๆละ เหนื่อยมากเลย ตามทับทิมไปดูยีราฟกัน ไปค่ะ อ่าทับทิมซื้อมาแล้ว อาหารให้ยีราฟป่ะเราไปให้อาหารยีราฟกัน ไปค่ะ ใบมันมีหนามด้วยนะระวังนะ
ให้จับที่ปลายมันนะลูก
ไปค่ะ หนูเห็นยีราฟไหม ยีราฟยีราฟกำลังกินอาหาร ทิมกำลังให้อยู่นะทับทิมให้อาหารยีราฟ ดูตัวนี้เนี่ยเลือกไม่ถูกเลยเด็กๆให้อาหารเต็มเลย
อันนี้หมดแล้ว
ทับทิมด้วย อ่ากินเลยอ่าทับทิมให้เลยลูก อืม
ทับทิมมาแล้วมา
เห็นไหมเสือออกมาแล้วเสือออกมาโชว์ตัว ว้าว มันเห็นไหมไฮยีน่า ไฮยีน่าว้ายมาก ว้าว นี่เขาเรียกว่าไฮยีน่าตัวจริง กินเนื้อสัตว์ ตรงนี้สิงโต เออใครเอาขวดให้มันเหรอ ฮะใครเอาขวดเข้าไป
น่ารักค่ะดู
เออดูยิ้มหวานเลย เฮ้ยสวัสดีนกกระจอกเทศทับทิมบอก ไปเจ้านก อืมโอ้ยตรงนี้มีกวางด้วย เยอะแยะเลยลูก
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อืมไม่รู้อ่ะ เป็นฝูงเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโซนป่าแอฟริกา มีสัตว์ต่างๆเนาะเยอะแยะเลย นี่ตรงนี้ก็เป็น ม้าลายซีบรา ซีบราใช่ไหมทับทิมซีบราใช่ไหม ซีบรากินหญ้าอร่อยเลย สถานีช้างนะ ช้างที่เราเคยมาดูแล้วช้างว่ายน้ำ ช้างเดี๋ยวเราจะปิดคลิปวันนี้นะครับด้วยสถานีสุดท้ายสถานีคอกช้างเดี๋ยวเราจะไปดูช้างกัน พาพิมพ์พาเพื่อนๆไปดูช้างเลยนะคะ ไปค่ะ ไปเลยเราไปดูช้างกัน ว้าวช้างตัวใหญ่มากลูก สุดๆเลย อ่าเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ไม่รู้อะค่ะตัวควายเหรอ ว้าวช้างตัวใหญ่มากๆอืม ช้าง คลิปนี้เราขอตัวลากันไปก่อนกับเหล่าฝูงฟลามิงโก้นะสวนสัตว์เปิดเสาเขียว Khao Kheow บายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ